ในป่าวิเศษต้องห้ามแห่งหนึ่ง มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับเวทมนต์และตำนานภูตตัวจิ๋วหรือที่ทุกคนเรียกกันว่า fairy และมี fairy หนึ่งตน เธอเป็นผู้นำเผ่าพันธุ์ มีแต่ใจมุ่งมั่น กล้าหาญขยันอดทนชอบสำรวจ ชื่อว่าเจ้าหญิงพิมพิม เธอชอบการล่าขุมทรัพย์ และไปในที่ที่อันตราย และตอนนี้เธอสนใจขุมทรัพย์ที่ถูกทิ้งไว้ที่เกาะ เป็นลูกแก้วทำนายอนาคตอีกมิติโลกของตน แต่การเดินทางก็สุดแสนจะลำบาก ไม่ว่าจะปลาหมึกยักษ์และพายุฝนกระหน่ำและเธอก็ถึงที่หมายตามเป้าหมายที่เธอต้องการ พอถึงที่หมายคำทำนายเริ่มทำนายให้ตัวเจ้าว่า ในอีกโลกไม่ว่าเจ้าจะร้องเล่นเต้นแสดง หรือการเป็นผู้นำออกแบบทำหนังเจ้าสามารถทำมันได้ทุกอย่างความสามารถต่างๆ นี้ทำให้เจ้าเกิดความสนใจในการเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยบูรพาคณะดนตรีการแสดง หลักสูตรการจัดการผลิตสื่อและวัฒนธรรมสร้างสรรค์เจ้าต้องการจะศึกษาที่นี่ เพราะว่าที่นี่มีหลักสูตรและวิชาที่ตอบโจทย์เจ้า และจงไปลงเรียนวิชาตามปรารถนา 1. วิชาการผลิตคอนเสิร์ต 2. การกำกับการแสดงเพื่อผลิตสื่อ 3. การผลิตคอนเทนต์ในสื่อดิจิทัล และจงทำอาชีพในฝันของเจ้าในการเป็นโปรดิวเซอร์ จงทำความปรารถนาสูงสุดนี้ให้สำเร็จซะ ขอให้เจ้าโชคดี ช่วงนี้นะคะเข้าใกล้เทศกาลฮาโลวีนและถ้าฮาโลวีนนี่ต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องภูตผีนะคะ เรามีประเพณีน่าสนใจมาลองยกระดับให้ทุกคนได้ลองฟังดูค่ะ ประเพณีนั้นก็คือประเพณีบุญกองข้าวค่ะ โดยที่เราจะมาในคอนเซปต์สืบสานงานแสงสีบุญกองข้าวนะคะ สืบสานในที่นี้นะคะก็คือการสืบให้คงอยู่ต่อไป ส่วนคำว่าแสงในที่นี้นะคะ เราจะสื่อถึงการจัดแสงสีในงานให้ยิ่งใหญ่นะคะ ส่วนสีนะคะเราจะใช้เป็นสอศาลานะคะสอศาลาลอเรือสระอีตัวนี้มาจากอำเภอที่จัดงานนะคะอำเภอศรีราชานะคะ และเป็นอำเภอที่ยังคงอนุรักษ์ประเพณีไว้ในปัจจุบันนะคะ รูปแบบกิจกรรมนะคะที่จะจัดก็คือซึ่งเราจะจัด 5 วันมีตลอด 5 วันเลยค่ะงาน ในตอนเช้าของวันแรกนะคะ เราจะคงคอนเซปต์ ที่เขาเคยทำมาตั้งแต่อดีตนะคะ พิธีเซ่นไหว้โดยที่จะทำอาหารมากองกัน แล้วก็เชิญภูตผีมากินนะคะ และเป็นการลดขยะไปในตัวนะคะ จะมีการจัดทำแอปพลิเคชันที่สามารถเลือกอาหารคาวหวานและพิมพ์คำอธิษฐานได้เลยนะคะและในแอปพลิเคชันจะมีแผนที่ 360 องศา สามารถดูจุดต่างๆ ในงานได้ทั้งงานเลยค่ะ 2นะคะจะมีการจัดเทศกาลไฟ 3D นะคะ มาในธีมของประเพณีกองข้าวนะคะ โดยที่จะมีจุดรับแว่น 3D เพียงแค่ใส่แล้วเดินไปตามแลนด์มาร์คในแอปพลิเคชันนะคะ เทศกาลจะมีจุดที่สามารถมองเห็นภาพเสมือนจริงได้ แล้วก็ผู้ที่สามารถเช็คอินตามจุดแอปพลิเคชันนะคะ จะรับส่วนลดในการซื้ออาหารในตลาดในครั้งนี้ได้เลยค่ะ 3นะคะเราจะจัดทำตลาดนะคะ จะเป็นตลาดรวมอาหาร 5 ภาค 5 ประเทศนะคะ เพื่อเป็นการดึงดูดชาวต่างชาติให้สนใจ แล ก็ตลอดทางเข้างานนะคะ จะมีหุ่น AI ที่สามารถพูดได้ทุกภาษา คอยแนะนำโซนหรือขอความช่วยเหลือจากสตาฟได้ค่ะ และจะมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะคะ อนุญาตให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายสินค้าแฮนด์เมดหรือเปิดบูธได้นะคะ ต่อไปนะคะจะมีการจัดโดมคอนเสิร์ตกลางทะเลนะคะ เพื่อให้ผู้ที่มางานนะคะ มาชมการแสดงตลอดได้ทั้ง 4 คืนเลย แล้วก็จะมีการไลฟ์สตรีมมิ่งโดยที่จะนำยอดคนดูนะคะ ไปเปลี่ยนเป็นยอดเงิน แล้วก็นำมาพัฒนาประเพณีที่จะจัดอีกครั้งนะคะ แล้วก็อาจนำมาช่วยในงบประมาณในปีอื่นได้อีกค่ะ ความน่าสนใจของกิจกรรมนี้นะคะก็คือ 1 นะคะแอปพลิเคชันที่สามารถถวายอาหารคาวหวานพร้อมบทสวดออนไลน์ค่ะ ช่วยสำหรับคนที่ไม่สะดวกมา แล้วก็ทำได้ทั่วโลกทุกที่ทุกเวลาด้วย 2 นะคะ เทศกาลไฟที่ยิ่งใหญ่อลังการ และเป็นเทศกาล 3D ค่ะ เพราะรู้สึกเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วน่าจะดึงดูดชาวต่างชาติ ดึงดูดคนให้มาชมประเพณีนี้ได้ค่ะ เป้าหมายนะคะ อันดับแรกเราจะจ้างโปรโมทงานนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน live stream TikTok IG Facebook แล้วก็เชิญชวนอินฟลูเอนเซอร์มารีวิวงานให้นะคะ แล้วก็มีการจ้างศิลปินที่มีชื่อเสียงในไทย เป็นการโปรโมทไปในตัวได้อีกส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีล่ามในการโปรโมทงานภาษาไทยและอังกฤษนะคะ แจกแจงงบประมาณนะคะ ค่าจัดงานแสงสีเทศกาลไฟ 200 ล้านบาท ค่าจัดทำตลาดพื้นที่ขายสินค้า 100 ล้านบาท งบสำรอง 50 ล้านบาท ค่าจัดคอนเสิร์ต 20 ล้านบาท ค่าจ้างโปรโมท 10 ล้านบาท ทำแอปพลิเคชัน 90 ล้านบาท และก็อีก 5 ล้านบาทเป็นงบไว้ทำความสะอาดสถานที่และก็ทะเลนะคะ ส่วนอีก 25 ล้านที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นงบสำรองในปีต่อๆไปค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากพิมพิไลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ รับรักหนูด้วยนะคะ